คอมเมนต์จากคุณจตุพรพรหมพันธ์บ้างนะครับว่าเอ๊ะการที่มีการใช้เสียงใช้ภาพในการสื่อสารไปยังฝั่งกัมพูชาแบบนี้เนี่ยคุณจตุพรมองไงบ้างนะครับว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ไหมหรือว่าเป็นการทรมานจิตใจไหม
ค่ะ
คุณจตุพรเนี่ยบอกว่าจริงๆอันเนี้ยมองว่ามันเป็นเรื่องขำๆนะคุณน้อง
อืม
เป็นน้ำจิ้มสงครามจิตวิทยาเชื่อว่าไม่เกินสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เนี่ยเดี๋ยวสถานการณ์เนี่ยมันจะไปสู่สงครามจริงแล้ว
โอ้
นี่คุณจตุพรบอกแบบนี้เอาลองฟังหน่อยนะผู้ชมครับคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก็มีการไลฟ์ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะครับรายการประเทศไทยต้องมาก่อนคุณจตุพรบอกแบบนี้ครับว่าคุณกันจอมพลังในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ช่วยเหลือประชาชนเปิดเสียงซาวผีหลอนใส่กัมพูชากลางดึกเนี่ยบอกว่าจริงๆทางฝั่งนู้นน่ะกัมพูชาเองเขาย่อมมีสิทธิ์ในการเปิดเสียงหลอนใส่ไทยได้เช่นกันนะถือเป็นการทำสงครามจิตวิทยารบทางเสียงยังดีกว่าทำสงครามฆ่ากันตายแล้วคุณจตุพรก็ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนตรงไหนเอาลองฟังหน่อยนะฮะ
คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การเปิดเสียงอะไรกันนั้นเนี่ยกัมพูชาเขาก็มีสิทธิ์นะครับ ถ้าคุณอยากจะเปิดเสียง คุณก็เปิดภาษาของคุณ ทางการไทยนะครับ ประชาชนคนไทย เอาเสียงใส่ก็สงครามจิตวิทยา
อา battle กันไปเลย
ก็ก็ยังดีกว่าฆ่ากัน
ค่ะ
เสียงคนตายในหนังเนี่ยเสียงหมาหอนจะจริงผสมกับเสียงหนังนั้นก็ว่ากันไป แต่ว่าเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพียงแค่หลักการจิตวิทยาเท่านั้น
อืม
มันไม่น่าที่จะไปเป็นเรื่องถึงขนาดว่าไปละเมิดอธิปไตยเพราะการละเมิดเนี่ยมันคือการละเมิดดินแดน เพียงแค่นี้นะครับ เราเปิดเสียงหนังผีเสียงซาว
นั้นสภากาชาดไทย
แล้วคุณจตุพรก็บอกนะครับว่าส่วนจังหวัดสระแก้วก็มีการซ้อมอพยพประชาชนในสี่อำเภอนะครับคือตาพระยาโคกสูงวัฒนานครแล้วก็คลองหาดนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมยามฉุกเฉินนี่เป็นการสะท้อนว่าสถานการณ์ผลักดันกัมพูชาที่รุกล้ำดินแดนไทยที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยอาจขยายผลไปถึงขั้นต้องทำสงครามต่อกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการให้ชาวบ้านเตรียมความพร้อมอพยพจึงไม่เกินความจริงไปได้เพราะถ้ารบกันแล้วเนี่ยคงไม่ได้อยู่แค่ดินแดนไทยรุกล้ำถูกรุกล้ำเท่านั้นแต่จะขยายไปในพื้นที่ส่วนอื่นตั้งแต่ชายแดนกองทัพภาคที่หนึ่งถึงกองทัพภาคที่สองด้วยคงหนีกันไม่พ้นการปะทะกันทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบนะครับ
อืม มีความคิดความเห็นหลากหลายในเรื่องนี้นะคะ